สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอริญาภรณ์ สรรพสาร รหัส หกสามสามสองเจ็ดสองสองศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ นักศึกษาหลักสูตรบัญชีบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเครื่องใช้สำนักงานนะคะ เริ่มที่ชิ้นแรกค่ะ เราจะมาเปลี่ยนหมึกเครื่องใช้ เอช พี Reset Pro เอ็ม สองศูนย์หนึ่ง ดี ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็จะเปิดฝาตรงนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็นำแท่นหมึกเดิมออก เอาแท่นหมึกใหม่ใส่นะคะ ตรงแท่นหมึกนะคะ มันก็จะมีตัวล็อก ตัวล็อกสี่ตัวนะคะ ให้ดึงตัวล็อกออกค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นเครื่องเครื่องสแกนเวลาเหมือนสแกนนิ้วที่ติดกับผนัง แต่ตัวนี้เป็นเครื่องสแกนเวลาที่เป็นระบบ Cloud Time ที่ติดกับมือถือ เราจะสามารถสแกนได้ห่างจากจุดที่เราปักหมุดไว้ ห้าร้อย เมตรนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะสแกนออกนะคะ ก็กดแช่ไว้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ อันนี้เราก็จะออกจากจุด แต่ตอนนี้คือมันยังไม่สีเขียวนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ในระบบนี้จะสามารถดูระบบลา ระบบลาของเราว่าเราใช้ลาอะไร อันนี้คือลาไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็มีสิทธิ์ลานะคะ สิทธิ์ลาต่างๆ สามารถดูได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะดูเป็นประวัติ ประวัติการเข้านะคะ อันนี้ก็คือถ้าเข้าแล้วจะเป็นสีเขียว ถ้าออกแล้วจะเป็นสีแดงค่ะ มาเครื่องที่สามนะคะ เป็นเครื่องถ่ายเอกสาร ยี่ห้อ Ricoh รุ่น เอ็ม พี สามศูนย์หนึ่ง นะคะ เราจะมาถ่ายเอกสารหน้าเดียวให้เป็นหน้าหลังนะคะ นี่คือเอกสารที่เราเตรียมมา กดที่ Copy นะคะ แล้วก็กดที่ Two Side นะคะ แล้วก็กดที่ Start ค่ะแล้วเราก็กลับอีกด้านนะคะ กด Start ค่ะ เราก็จะได้เอกสารที่เป็นหน้าหลังนะคะ ที่ประหยัดกระดาษค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายบัตรประชาชนโดยที่ไม่ต้องดึงถ่ายกระดาษออกให้เสียเวลานะคะ กดที่ ไอ ดี card ค่ะ วางบัตรประชาชนค่ะ รุ่นนี้จะวางด้านหลังก่อนนะคะ กด start ค่ะ แล้วก็เอาด้านหน้าลงนะคะ กดสตาร์ทค่ะ เราก็จะได้เป็นการถ่ายบัตรประชาชนออกมาแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ